อุ๋งอิ๋งดังประหลอดแตก กระแสไม่ตก กระแสแรงกระพือไปไกล ดังต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็ พ่อโจไป ออกรายการ ไมค์ทองคำสามวัย นะโอ้โหรู้สึก มีแฮงมีความกระปรี้กระเป๋า ในการ ออกมา ร่วมรายการครั้งนี้นะได้นอนเต็มที่ไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่รายการ ของ ลุงหม่ำนะครับโอ้โหหม่ำโชว์บอกเหนื่อยมากไม่ได้พักแต่วันนี้ได้พักเลยมีความสุขกระปี้กระเป๋า ได้ ออกรายการแล้วมีความสุขก็เลยเอามาเล่าอะไรต่างๆให้ฟังโอ้โหดูแล้วประทับใจนะลุงก็ประทับใจก็เลยว่า เลยทำเรื่องน้องอิงกระแส แรงประหลอดแตกกระแสไม่ตก มีกระแสอะไรบ้างที่กระแสแรง ลุงก็ไปไล่ดูย้อนหลังมาไล่ดูข้อมูลอ๋อ เราลืมไป ว่าน้องอิงนี่กระแส เปรี้ยงป้างกระแสแรงแรงแบบประหลอดแตกชั่วโมงนี้ประหลอดแตกจริงรายการแย่งตัวนะ ก็เฉพาะ Workpoint ก็มากี่รายการแล้วดูดิ รายการแรกก็คือ ท็อปอะไรนะ เด็กๆอะ Super Ten อะไรเงี้ยนะ มา Super Ten มา รายการซูเปอร์มัมมาเนี่ย โต๊ะ หนูแหม่มเพิ่งออกอากาศวันนี้ด้วยมาไมค์3วัย ไมค์ทองคำ3วัยไมค์หมดหนี้โอ้โหดูดีเฉพาะของ Workpoint เนี่ย 5-6 รายการ นะออก Workpoint ก็ Workpoint มีคนดูใน YouTube เยอะสุด39 ล้านมั้งใน YouTube นะแล้วก็ออนไลน์อะไรโอ้โห น้องไม่รู้จะดังปังไปข้างหน้าขนาดไหนนะชั่วโมงนี้ลุงทำถูกคนละ <laughs> รักถูกคนละ <laughs> เฮ้ยไม่ข้ามโฆษณา 5% ให้อีหล่าน้อย <laughs> ให้ทุกเดือน <laughs> ก็มันเป็นอะไรที่มีความสุขอะได้รับข่าวดีๆอย่างเงี้ยก็อยากมาเล่าต่อให้ FC ฟังว่า อุ๋งอิ๋งนะลูก อุ๋งอิ๋งของพวกเรานี่ดังประหลอดแตกเลยแล้วก็ย้อนกลับไปดูอีกเลยได้อุ้ยประหลอดแตกขนาดไหนอ๋อ ย้อนไปดูช่องนะชูนะครับช่องนะชูก็เมื่อก่อนก็ไม่ได้ทำเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งก็อย่างนั้นอย่างนั้นยอดคนดูก็น้อยๆแต่หลังจากทำน้องอิ๋งมายอดคนดูหลักหมื่นไลค์น้องอิ๋ง ด้วยช่องนะชูและนี่ย้อนไปให้เห็นช่องว่าน้องดังประหลอดแตกขนาดไหน นี่ไม่ได้ช่องเกี่ยวกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะไม่ได้อยู่กับวงเลยนะ นี่ไม่นับรวมช่องในวงนี้เอาช่องคนนอกเล่าให้ฟังนะครับช่องที่สองก็คือทีมงานขอบตาดำที่ทำเกี่ยวกับน้องอิง นะที่ไปส่ง บอสโจกับน้องอิงที่ ขอนแก่นนะออกจากเวิร์กพอยต์ตกเครื่องฉีกตั๋วเครื่องบินอะไรเงี้ยเนี่ยคนนี้เป็นคนไปส่งก็สุดยอดนะภายตั้งทำเริ่มทำตั้งแต่เดือนมีนา ไม่กี่เดือนก็ยอด sub แสน sub อ่ะ น้องดังขนาดไหนอ่ะ FC เยอะขนาดไหนอ่ะ นะไม่กี่เดือนแสน sub เอาช่องต่อมาคือช่องข่าวอุ๋มอิ๋ม อุ๋มอิ๋มข่าวสารอะไรพวกนี้นะอุ๋มอิ๋มก็เมื่อก่อนก็ทำข่าวอย่างอื่นเป็นส่วนใหญ่แต่ปัจจุบันมาเล่นข่าวน้องอิ๋งก็ยอด วิวขึ้นไปเป็นแสน นะเกือบๆแล้ว 60,000 70,000 ไม่ดูดิ ยอด sub นะคนติดตาม น้องดังจริงๆชั่วโมงนี้ต้องเชื่อแล้วว่าความดังของน้องทำให้ คนมีรายได้ เลยเข้ามาทำข่าวน้องเยอะขึ้น นะครับเอามาดูช่องต่อไปช่องสาวน้ำยืนนะครับสาวน้ำยืนก็โอ้โหเกาะติดเลยสาวน้อยตอนนี้ทั้งไลฟ์สดทั้ง ออกคลิปทั้งไปดูสดหน้าเวทีอะไรสาวน้ำยืนก็ คนดูเป็นแสน คนติดตามเป็นแสนนะแต่ละคลิปก็ ไม่ใช่น้อยนะครับนี่ก็มีรายได้จากการทำ YouTube ลุงเข้าไปดูยอดซับนะจากการประสบการณ์ที่ทำ YouTube มาเหมือนกัน ก็โอ้โหแต่ละคนรายได้ไม่ใช่น้อยนะครับต่อไปช่องดีเลิศประเสริฐศรีเห็นไหมดีเลิศประเสริฐศรีก็มาทำ YouTube เมื่อก่อนก็ทำไปหลายคน พูดถึงหลายคนแต่หลังจากมาทำ เรื่องน้องอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวแล้วก็ปัจจุบันเป็นแอดมินเพจ น้องอิ๋งเพจจริงเพจเดียวด้วยก็ ทำให้คนเข้ามาดูเพิ่มขึ้นแล้วก็ยอดติดตามเพิ่มขึ้น ความปังความดังน้องทำให้คนเข้ามาทำข่าวเขาบอกว่าดาราหรือ นักร้องคนใดที่ยูทูบ เบอร์เข้ามาทำข่าวเยอะๆ แสดงคนนั้นนะดัง ดังเปรี้ยงดังประหลอดแตกจริงๆไม่งั้น บุคคลเหล่านี้จะไม่ลงมาทำเรื่องราวของน้องเพราะว่าถ้าทำแล้วไม่มีคนดูเขาจะไม่ทำยูทูบเบอร์นะครับช่องต่อไปคือช่อง พ่อคำผานนะ พ่อคำผานพ่อใหญ่คำผาน มังกรอีสานช่องมังกรอีสานของพ่อใหญ่คำผานก็ โอ้โห เมื่อก่อนลงข่าวเกี่ยวกับหมอรำเยอะแยะหลายคณะนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเข้าไปดูได้ 70-80% เป็นข่าวของน้องอิง นะวันละคลิป2คลิป3คลิปเนี่ยข่าวน้องอิงส่วนใหญ่เลย ก็ ทำแล้วมีรายได้อะไม่ทำได้ไงทำแล้วปังดังอะก็ต้องทำใช่ครับช่องต่อไปคือช่อง เสียบี้ เสียบี้นะเสียบี้ก็คนดูคนซับก็ 60,000 กว่ามั้ง 60,000 70,000 ทำเกี่ยวน้องอิงเมื่อก่อนก็ไม่ใช่เมื่อก่อนก็ทำอื่นๆนะเดี๋ยวลุงเอารายละเอียดขึ้นให้ดูให้เห็นว่า ความปังความดังของน้องเนี่ยทำให้ช่อง YouTube เข้ามาเล่นข่าวน้องเยอะมากขึ้นนะครับ ช่องสุดท้ายช่องแมงกะบี้ แมงกะบี้ก็ 200,000 ซับไปแล้ว ขึ้นหน้าปกของตัวเองเลยว่าบอสโจกับน้องอิงยกมือไหว้ขอบคุณหน้าปกของช่องเลยเห็นไหม นี่เฉพาะช่องคนนอกนะลุงยังไม่ได้ดูอีกเยอะช่องก๊อปช่องเอ้ยเยอะมากเลยเยอะมากเลย มีแค่แม่หญิงอีกละโอ้ยเยอะแยะสารพัดช่องที่ทำข่าวกับน้อง เอาเป็นว่าชั่วโมงเนี้ยกระแสน้องอ่ะใครก็สู้ไม่ได้ นะชั่วโมงนี้กระแสน้องนะ ประหลอดแตก แตกแล้วแตกอีกอ่ะแตกแล้วแตกอีก <laughs> เอาสรุปวนมาที่ช่องลุงจาก236คนติดตาม เมื่อเดือนพฤษภา236คนติดตามไม่คิดจะทำ YouTube ไม่คิดจะทำอะไรทั้งนั้นหลังจากดูน้องมา3เดือนตั้งแต่มกรากุมภามีนา นะ เมษาเริ่มละเริ่มสนใจฟังบอสโจสนใจอยากทำท่องแล้วพฤษภา1พฤษภาเริ่มทำจริง มิถุนากรกฎาสิงหากันยาปัจจุบันสิงหา3เดือนนะครับ คนติดตามจาก236คนปัจจุบันนี่ จะ 40,000 จะ 40,000 ซับแล้วถ้าไม่ใช่ เพราะความดังน้องอิงเพราะลุงทำน้องอุ๋งอิงอย่างเดียว นะลุงรักของลุงดูแล้วประทับใจลุงก็ทำของลุง คนจะดูเท่าไหร่ยอดคลิปจะเท่าไหร่ช่างมัน 5% ให้อีหลาน้อยจากค่าโฆษณา นะลุงให้ด้วยใจบริสุทธิ์ให้ด้วยความรักนะครับให้ด้วยความรักแล้วทำด้วยความรักไม่ได้สนใจยอดวิวอะไรมันจะมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย 2,000 กว่าวิวก็มีไม่ได้คิดอะไรไงทำแล้วมีความสุข นี่แหละว่า ทำในสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขมันจะทำได้เรื่อยๆทำได้ทุกวันแล้วไม่ได้คิดอะไรมากมาย <laughs> สุดท้ายฝากช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไปด้วยนะไม่ข้ามโฆษณา 5% ให้อีหลาน้อยแล้วก็กดติดตามกด แจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วก็ฝากร้านบ้านทุ่งคาเฟ่ อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี แวะเวียนมาพูดคุยกับลุงนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย